จังหวัดน่านเมืองเล็กๆแห่งขุนเขาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งธรรมชาติอันงดงาม เที่ยวหมู่บ้านสปันและปัว แวะบ่อเกลือโบราณ เยือนวัดภูมินทร์ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังลือเลื่อง ภาพปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลก ที่สื่อถึงความรักและวิถีชีวิตของชาวน่านในอดีต ในท่ามกลางผืนแผ่นดินนี้ มีหน่วยงานหนึ่งกำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงและยั่งยืนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่าน นอกจากจะทุ่มเททำงาน เพื่อความกินดีอยู่ดีของสมาชิกสหกรณ์แล้ว สิ่งที่เราไม่เคยละเลยคือ คนในองค์กร เพราะเรารู้ว่าความสุขของบุคลากร คือพลังขับเคลื่อนองค์กรอย่างยั่งยืน ตามโครงการสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน กรมส่งเสริมสหกรณ์นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงาน ให้มีความสุขได้อย่างลงตัว ด้วยแผนการสร้างสมดุลชีวิตที่ตอบโจทย์ร่วมกันของ 70 ชีวิต ที่มุ่งสร้างวิถีการทำงานให้สนุกมีความสุขทั้งกายและใจ เราได้จัดกิจกรรมสร้างสมดุลชีวิตในการทำงานอย่างต่อเนื่องสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านได้เดินหน้าส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของสำนักงาน เรามีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงาน ไม่ให้มีแต่งาน อยากรู้แล้วสิครับว่ามีอะไร วันนี้เราจะพามาดู สวนสวยรวยประโยชน์ เริ่มจากพวกเราแบ่งกลุ่มปรับภูมิทัศน์ของสำนักงาน ด้วยแนวคิดสวนสวยรวยประโยชน์ ร่วมแรงร่วมใจสร้างพื้นที่ให้เป็นสีเขียวสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านได้พัฒนาพื้นที่รอบสำนักงานให้สะอาดร่มรื่นและน่าอยู่ ด้วยการเก็บกวาดกำจัดวัชพืช ปรับปรุงแปลงดินและจัดสวน พร้อมปลูกพืชสวนครัวไว้กินในสำนักงาน ต่อยอดด้วยการทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง ช่วยลดขยะและจัดประกวดเพื่อสร้างแรงจูงใจ ชีวิตที่ดีเริ่มจากสภาพแวดล้อมที่ดี ตามไปดูกันว่าสะอาดจริงไหมครับ เราได้จัดทำความสะอาดห้องทำงานสถานที่และอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการทำงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเข้าตรวจประเมินถึง2รอบเลยนะครับ
ทุกคนแผ่นดินไหว แต่เราซ้อมมาดี แผนฉุกเฉินปฏิบัติการตามขั้นตอนซักซ้อมความปลอดภัยทำงานอุ่นใจไร้กังวล จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา ท่านสหกรณ์จังหวัดน่านไม่ได้นิ่งเฉยต่อความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น จึงได้จัดการอบรมให้ความรู้เรื่องการรับมือกับแผ่นดินไหว เพื่อให้บุคลากรทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่ประมาทเราพร้อมรับมือ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการดูแลสุขภาพของเราเองสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านได้รับเกียรติจากท่านคีตวุฒินับแสงผู้ตรวจราชการ 15-16 เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมกีฬา
มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เย้
บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่าน ยังไม่หยุดดูแลสุขภาพ พวกเราเลือกใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ด้วยการเดิน วิ่ง และออกกำลังกาย รวมถึงร่วมมือกันจัดสรรพื้นที่ภายในสำนักงาน เปลี่ยนเป็นลานกีฬาขนาดย่อมสำหรับออกกำลังกายและจัดทีมแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล แบดมินตัน และเปตองในทุกสัปดาห์ กิจกรรมนี้ไม่เพียงช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังเสริมสร้างความสัมพันธ์และพลังใจในองค์กร พวกเรามาฟัง feedback จากพี่ๆน้องๆว่าคิดยังไงกันบ้าง ไปกันเลย
ครับผม ตั้งแต่ออกกำลังกายตามโครงการสมดุลชีวิตนี่น้ำหนักผมหายไปหลายโลเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
ครับผมก็เป็นมันๆเลยครับ
ผอคะผอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ที่นำทุกอย่างมาลงกับกีฬา เน้นออกกำลังกายค่ะ
สุดยอดเลย
ปกติเลิกงานก็กลับที่พักเลย แต่เดี๋ยวนี้มีกิจกรรมออกกำลังกายกับเพื่อนๆที่ทำงานสนุกมากเลยครับ
มาเลยทุกปัญหาพร้อมจบ
อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา
ฟ้าในเดือนฝนช่ำคำละต่อคำสัญญา ลึก ฝนหล่นเทร่วงมา สายลมพัดพายิ่งร้อนใจ ในว่าไปแล้วกลับหน้าฝน ใครเป็นคนละสัญญาเอาไว้ทิ้ง ไรคนอย่างนี้ก็มี
มาก่อนใคร
และจะก้าวต่อไป
ให้สุขใจกันทั่วหน้า